ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลายคนเลยนะคะเพื่อระดมกำลังกันไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเป็นสื่อกลางในการส่งต่อความช่วยเหลืออย่างน้องมะเหมี่ยวสุชาดาสิริคงก็อยู่ในพื้นที่เหมือนกันน้องมะเหมี่ยวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยปริมาณน้ำจากคลองอู่ตะเภาเพิ่มระดับขึ้น และวันนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งวันน้ำเลยไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ถนนเพชรเกษมตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นจุดที่อยู่สูงกว่าอีกฝั่งของเมืองที่น้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่บริเวณสี่แยกเพชรเกษมนะคะ รถของชาวบ้านจอดดับข้างทางก็ต้องช่วยกันเข็นเพื่อหลบทางให้รถทหารสามารถขับผ่านถนนเส้นดังกล่าวได้ ชาวบ้านจำนวนมากเลยค่ะเดินฝ่ากระแสน้ำเพื่อออกมาหาน้ำดื่ม หรืออาหารเพื่อประทังชีวิตต้องใช้คำนี้เลยนะคะออกมาเพื่อประทังชีวิตเนี่ยก็ต้องช่วยกันเข็นรถที่ดับอยู่ข้างทางเปิดทางให้รถทหารหรือว่ารถที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านผ่านได้ ต้องยอมเดินลุยน้ำลุยฝนหาของกินประทังชีวิตกันไป ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณเอกอนงอายุ62ปีค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เธอแบบฝ่าน้ำฝน ฝ่าน้ำท่วม ไปดูร้านที่น้ำกำลังไหลเข้าท่วมแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอพยพไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็ไปดูปริมาณน้ำที่ร้านของตัวเอง ชั้นล่างของเน่าหมดเลยค่ะของที่อยู่ด้านล่างคือเสียหายหมดเลย ตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเพราะครั้งนี้มันหนักกว่าทุกๆปีจริงๆ
อยู่ตรงไหน
อยู่พระสว่างค่ะ
ทีนี้คือเราจะเดินเข้าไป
ไปที่ร้านที่ทำงาน
ในร้านอะไร
สยามไดนาโมค่ะ
อ๋อคือยังเปิดอยู่ไหมคะหรือว่าต้องปิด
ไม่เปิดค่ะปิดอยู่ ปกติตรงนี้ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีน้ำขนาดนี้
ใช่เมื่อวานไม่มีนะเมื่อวานไม่มี
มัน10 ปีมีครั้ง
ใช
10 กว่าปีมีครั้งหนึ่งคิดให้ดี
่
แล้วน้ำหลากตรงแยกเนี้ยคือหลากแรงสุดแล้วใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ อันเนี้ยแรง
อย่างปีที่แล้วเนี่ยมีน้ำแบบขนาดนี้ไหมแม่
ปีที่แล้วไม่มี
50ไม่มีนะ
ปีที่แล้วไม่มี
ไม่มี
ปีที่แล้วท่วมเฉพาะ เขาคอหงลงมาที่พาสว่าง
แม่จะเดินไปดูอะไรบ้าง
ไปดูของในร้านพอดีเป็นร้านซ่อมรถ ถึงจะไปดูของ
เบื้องต้นได้อพยพหรือว่ายกของขึ้นที่สูงยัง
ยกแล้วยกเมื่อวานซืน
จะไปดูว่าอะไรเสียหายบ้างใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่
บรรยากาศที่ศูนย์บัญชาการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ายมทบ 42 คหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่ามีประชาชนเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาแจ้งขอความช่วยเหลือต่อเนื่องตลอดเวลาเจ้าหน้าที่รับสายโทรศัพท์ตลอดเวลาเพราะว่าวิกฤตจริงๆค่ะหาดใหญ่ตอนนี้ชาวบ้านยังติดอยู่ในบ้านกันเยอะมากคือเจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเป็นพันคนติดค้างกันอยู่เป็นพันๆคน เจ้าหน้าที่ก็รับสายเขียนรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเนี่ยที่ติดกันอยู่เนี่ยค่ะ คือจะแบ่งเป็นเขตอยู่พื้นที่ตรงไหนยังไง เพื่อจะส่งต่อความช่วยเหลือไปรับอพยพออกมาจากบ้านอย่างเงี้ยนะคะ พื้นที่ที่ชาวบ้านโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเยอะที่สุด คือบริเวณโชคสมานตลาดตันหยงและคลองประปา เป็นพื้นที่ที่อพยพไม่ทัน รอคอยความช่วยเหลือกันบางคนติดอยู่3วันแล้วค่ะบางบ้านมีผู้ป่วยติดเตียงมีผู้สูงวัยมีเด็กเล็กอยู่ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือให้ได้ครบทุกคนค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำตอนนี้นะฮะถ้าจะถามว่าหนักขนาดไหนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่สงขลานะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งโพสต์ภาพเอาไว้ นี่คือรถบรรทุกของทหารนะฮะขับฝ่าน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
คือรถบรรทุกทหารคันนี้เนี่ย คือรถ FTS นะฮะ ลุยน้ำท่วมที่สายคลองหวะมุ่งหน้าสนามบินช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา รถของทหารคันนี้ความสูงคือ3เมตรกับอีก15เซนติเมตร
โอ้โหยังไปแทบไม่ได้เลยค่ะ
3เมตรกับ15เซนติเมตรนะฮะ เท่ากับว่านี่โอ้โหเกือบ คือเลยครึ่งมาหน่อยหนึ่งด้วยซ้ำนั่นเท่ากับว่าน้ำในพื้นที่เนี่ย ต้องสูงเมตรกว่าเกือบ2เมตร นี่ครับ ท่วมสูงขนาดนี้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกเคสนะฮะที่มีคนโพสต์เอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปดูอีกเคสหนึ่งนะครับภาพชายคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางมวลน้ำมหาศาลผู้ชายคนนี้กอดเสาป้ายบอกทาง อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ระดับน้ำนี่ ถึงคอแล้ว
โอ้
คือถ้าสูงกว่านี้นี่จะมิดหัวนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่านี่ยืนเท้าแตะพื้นหรือเปล่าหรือว่ากอดเสาอยู่ก็ยังไม่รู้นะฮะแต่เขาจะถึงป้ายเสาข้างบนแล้วนะ
เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวด้วย
ใช่ต้องกอดเสาเอาไว้นะฮะ เป็นการเกาะเสาป้ายบอกทางนะฮะ ตอนนั้นอส.กำลังเข้าไปช่วยเหลืออยู่นะครับแล้วก็มีภาพนิ่งภาพนี้ปรากฏออกมานะฮะ ส่วนจุดอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นเส้นหน้าหอตลาดกิมหยงนะครับ ระดับน้ำสูงเกือบถึงเอว นี่ฮะประชาชนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องเดินฝ่าน้ำเอา ฝนก็ยังตกต่อเนื่องต้องกางร่มใส่เสื้อกันฝน ภาพหลายมุมในโซนตลาดกิมหยงนี่ตลาดดังเลยนะฮะแล้วก็รอบๆเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำนะครับ เพจหาดใหญ่โฟกัสนำคลิปมาลงพร้อมกับข้อความนะครับบอกหาดใหญ่ปีนี้ท่วมหนักจริงๆนี่ฮะแล้วก็บอกว่า ขอให้กำลังใจคนหาดใหญ่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ความแรงของน้ำด้วยนะฮะอันนี้คือความแรงนะครับ ดูสิฮะแรงไม่แรง ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด20ฟุตที่ว่าหนักๆเนี่ยเขาดัดแปลงมาเป็นร้านขายแซนด์วิชนะฮะ ถูกซัดลอยไปกับกระแสน้ำ ตู้คอนเทนเนอร์20ฟุต ถ้าเราตรวจสอบไปเนี่ยน้ำหนักปกติเนี่ยนะฮะ หนักมากถึง 2.1 ถึง 2.3 ตัน ท่านก็เอา 1,000 โลเนี่ย1 ตัน 1,000 โลเนี่ยโหคูณเข้าไปเนี่ยฮะลอยไปอย่างนั้นเลย
คุณผู้ชมคะส่วนโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะก็แจ้งมาว่าตอนนี้ค่ะที่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยน้ำท่วมหนักแล้วก็กระแสน้ำแรงน้ำเนี่ยเข้ามาที่บริเวณทางเข้าโรงพยาบาลแล้วด้วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็เลยแจ้งมาว่าณเวลานี้นะคะสามารถดูแลได้เฉพาะผู้ป่วยในและผู้ป่วยฉุกเฉินในส่วนของผู้ป่วยนอกเนี่ยค่ะอาจจะต้องใช้บริการโทรเวชหรือ telemedicine ก็คือเป็นการรับบริการแบบทางไกลโทรศัพท์ไปถามอาการว่าแบบนี้ให้คุณหมอประเมินจะต้องกินยาอะไรอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมลองดูภาพรอบๆโรงพยาบาลหาดใหญ่กันหน่อยค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่เช้านี้ น้ำกลับมาท่วมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ น้ำเชี่ยวแรงกว่าเดิม
นี่คือโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะน้ำเนี่ยกลับมาท่วมอีกรอบแล้วน้ำก็ท่วมสูงที่ทางเข้าอาคารกระแสน้ำเชี่ยวกว่าน้ำท่วมก่อนหน้านี้นะคะ การสัญจรไปมายากมากการเดินทางมาโรงพยาบาลลำบากมากวันนี้เนี่ยค่ะตอน 8:30 น.ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ประกาศว่ามวลน้ำหนุนเข้ามาภายในโรงพยาบาลแนะนำให้ผู้รับบริการที่เป็นผู้ป่วยนอกนะคะใช้บริการผ่านระบบโทรเวชหรือ telemedicine ก็คือบริการทางการแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีสื่อสารทางไกลใช้โทรศัพท์มือถือใช้คอมพิวเตอร์วิดีโอคอลคุยกับคุณหมออะไรแบบนี้ค่ะแต่แม้ตอนนี้หลายคนก็แบตหมด อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารก็ใช้กันไม่ค่อยได้นะคะทางโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าถ้าปรับเปลี่ยนการบริการเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมนายแพทย์วิโรจน์โยมเมืองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบอกว่าน้ำท่วมในระดับที่รถเล็กมันผ่านไม่ได้อะค่ะแต่ผู้ป่วยในผู้ป่วยวิกฤตผู้ป่วยฉุกเฉินยังดูแลอยู่นะคะผู้ป่วยนอกก็อย่างที่บอกค่ะให้ใช้บริการระบบโทรเวชหรือ telemedicine ก็จะมีจุดบริการที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ แล้วก็มีทรัพยากรที่สามารถสำรองใช้ได้อีกแค่ประมาณ3วันถ้าไม่คลี่คลายภายใน3วันทางโรงพยาบาลบอกว่าก็ไม่รู้จะยังไงกันต่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้ว่ารัฐศาสตร์ชิดชูก็มีการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทุกอำเภอเลยนะคะ16อำเภอของจังหวัดสงขลาทั้งอำเภอเมืองหาดใหญ่จะนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อยสิงหนครระโนดกระแสสิงสทิงพระรัตภูมิสะเดาคลองหอยโข่งนาหม่อนบางกล่ำควนเนียง ได้รับผลกระทบทุกอำเภอค่ะ115 ตำบล 821 หมู่บ้าน 167 ชุมชน ประชาชนเดือดร้อน 243,568 ครัวเรือน รวมทั้งหมด 635,423 คน ต้องอพยพประมาณ 1,224 คนและมีผู้เสียชีวิตแล้ว 1 คนนะคะ พื้นที่อำเภอหาดใหญ่รัตภูมิจะนะนาหม่อมสะเดาเนี่ยค่ะ น้ำท่วมหนักมาก บางจุดท่วมสูงและเพิ่มระดับเร็วมากเลยนะคะจากน้ำที่ล้นตลิ่งของคลองอู่ตะเภาอะค่ะน้ำก็ไหลเข้าท่วมอำเภอสะเดาคลองหอยโข่งแล้วก็มีกำลังหนุนเข้าสู่เขตเมืองหาดใหญ่เพิ่มขึ้นก็เลยต้องประกาศให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อพยพทั้งหมดทั้งอำเภอทันทีนะคะแต่อย่างที่เรารายงานข่าวกันไปการอพยพก็ไม่ง่าย ลำบากเพราะว่าเรือที่จะไปช่วยเหลือประชาชนให้อพยพออกมาก็ไม่เพียงพอก็เลยยังมีประชาชนจำนวนมากเลยที่ติดค้างกันอยู่ ล่าสุดนะคะทางประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาได้ฝากแจ้งพิกัดนะคะที่เป็นศูนย์พักพิงเพิ่มเติมค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจะมีเพิ่มอีก5จุดนะคะ แน่นอนที่เรารายงานกันไปก็มีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่ มีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่อำเภอเมืองสงขลาด้วยนะคะ สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 11 สงขลาโรงเรียนบริหารธุรกิจวิทยาสงขลามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาค่ะ ก็มีเบอร์โทรศัพท์แจ้งนะคะ 0819904294 สามารถแจ้งไปได้เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ